ครับ สวัสดีครับ ก็อันนี้มี คำถามนะครับจาก น้องเข้ามานะครับ ก็ คำถามนะครับก็คือเวลาที่เราลิงก์ไฟล์นะครับมันจะมีตัวที่เป็น ในตัวนี้ครับ reference type เนี่ย overlay นะครับผมกับตัวที่เป็น attachment นะครับมันต่างกันยังไงนะครับ ถ้าตัวที่เป็น overlay เนี่ยนะครับผม เวลาที่เราลิงก์โปรเจกต์หนึ่งนะครับผม เข้ามาในโปรเจกต์หนึ่งนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับผม นะครับผมลิงก์ไฟล์โครงสร้างนะครับ ผมเข้ามาแบบ overlay นะครับในตัวของผมนี้นะครับผมในไฟล์นี้นะครับกับ นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมนะครับเป็นการลิงก์แบบ attachment นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูความแตกต่างของมันนะครับผมแต่ ถ้าให้อธิบายให้ฟังก่อนก็คือสมมติว่าเวลาที่เรา ลิงก์ไฟล์จากไฟล์หนึ่งนะครับผมอย่างเช่นสมมติว่าไฟล์นี้เป็นไฟล์ B แล้วกันนะครับเป็นไฟล์ B เราลิงก์ไฟล์ A เข้ามา ซึ่งไฟล์ A เนี่ยก็คือไฟล์โครงสร้างนะครับเนี่ยแล้วไฟล์ A ก็คือโครงสร้างสมมตินะครับเป็นไฟล์โครงสร้างเข้ามานะครับโดยผมเลือกให้เป็นแบบ overlay ครับนะครับ นะครับ เป็นแบบนี้นะครับทุกคนดูตัวนี้ไว้ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับตัวหนึ่งนะครับผมก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมใช้เป็นแบบ attachment นะครับผมตัว attachment เนี่ยก็คือเวลาที่เรา สมมติว่าผมลิงก์ไฟล์ A เข้ามาคือไฟล์ที่เป็นไฟล์โครงสร้างนะครับผมเข้ามาลิงก์เข้ามาในโปรเจกต์ B นะครับผม เห็นอย่างนี้ละอันนี้เราอาจจะยังไม่ เห็นว่ามันต่างกันอะไรเท่าไหร่นะครับเพราะผม ปิดไปผมปิดทั้งตัว ผมจะตั้งชื่อไว้ว่าเป็นตัวที่ attachment นะครับผมกับตัวที่เป็นoverlay นะครับนี่ผมปิดก่อน ผมปิดก่อน นะครับนี่ ทีนี้ผมมาเปิดไฟล์ที่ผมเตรียมไว้แล้วนะครับผมเปิดไฟล์ที่เตรียมไว้ นะครับเป็นไฟล์ที่ผมลิงก์เข้าไปนะครับ คือผมเอาไฟล์ ที่ ทั้ง attachment และที่ overlay เข้าไปดูนี่นะครับตัวนี้เป็นไฟล์ overlay สังเกตนะครับว่าในนี้เนี่ย จะไม่มีไฟล์โครงสร้าง เราจะไม่เห็นไฟล์โครงสร้างที่อยู่ในไฟล์ ที่ผมลิงก์เข้ามานะครับแต่นะครับนี่นะครับ อีกไฟล์หนึ่งนะครับผมเป็นไฟล์ที่ผม ใช้วิธีการ attachment เข้าไปนะครับ จะสังเกตว่ามันก็จะมีเป็นเหมือนกับเป็นตัวโครงสร้างไฟล์โครงสร้างนะครับผมมันก็ เกาะมาด้วย นะครับเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยคือเบื้องต้นนี่คือความแตกต่างของตัวทั้งสองอย่างนี้นะครับก็คือตัวลิงก์แบบ overlay กับตัว attachment นะครับ นะครับแล้วนะครับเวลาที่เราทำงานเนี่ยนะครับผมก็คือแบบบางทีเราก็เอ๊ะทำไมมันมี เขาเรียกนะทำไมมีอีกไฟล์หนึ่งเหมือนกับเป็นตัวที่แบบ อะไรครับเป็นแบบอีกตัวหนึ่งทั้งที่เราลิงก์มาแค่ไฟล์เดียวใช่ไหมครับนี่นะครับก็คือก็ คำตอบก็คือ ไฟล์ที่เราได้รับมานั้นน่ะเขาลิงก์แบบ attachment มานะครับ แต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าโดย standard ของโปรแกรมนะครับ เนี่ยครับตรง manage link เนี่ยนะครับ มันจะให้เป็น overlay อยู่แล้วนะครับคือมันจะไม่ ดึงไอตัวโมเดลของอีกตัวหนึ่งที่เวลาที่มันลิงก์เข้ามาคือมันจะลิงก์เข้ามาแค่ ไฟล์นั้นไฟล์เดียวนะครับอันนี้คือโดย standard ของโปรแกรมนะครับ นะครับแต่นี่ก็จะเป็น คำตอบนะครับผมของความแตกต่างระหว่าง overlay กับ attachment นะครับผมถ้านะครับไม่เข้าใจยังไงก็อาจจะโทรมาสอบถาม ได้นะครับผมขอบคุณครับผม สวัสดีครับ